เดียวกันนะคลองสมบูรณ์เหมือนกันแต่เมื่อก่อนมันจะเป็นละเมืองละเมืองสมบูรณ์มีสองเส้น
อ๋อ เจ้า
จากพุทธมาเส้นเดียว
เจ้า
แล้วก็ขยายนี่ใหญ่นี่ไปเพราะ
แล้วมาแยกนี่ อันนี้หมู่อย่างเจ้า
ประชาชนอยู่ข้างบน
อันนี้หมู่อย่าง
อันนี้หมู่หนึ่งโดยหล่อ
ค่ะ ก็มา เยี่ยมดูพี่น้องชาวดอยหล่อที่กำลังเดือดร้อนมาหลายวันแล้วนะคะจากน้ำล้นเอ่ออันนี้เป็นคลองสมบูรณ์นะคะซึ่งก็มี ไหลเข้าไปเป็นคลองคลองแยกนะคะเขาเรียกคลองไส้ไก่แล้วก็ไหลไปสู่แม่น้ำปิงปีนี้น้ำเยอะมากเลยแล้วก็เห็นว่า คลองสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้รับการขุดลอกมาหลายสิบปีแล้วก็แล้วก็ในช่วงที่ ชลประทานเข้ามาทำ คลองส่งน้ำ แต่ว่าทำเป็นตัววีนะคะ เดิมนั้นพื้นที่คลองจะกว้าง แต่พอทำคลองในระบบตามแบบของกรมชลประทานแล้วมันมันเป็นตัววีก็เลยทำให้พื้นที่รับน้ำ แคบลงไปน้อยลงไปแล้วก็พอน้ำมาเยอะมากเกินเนี่ยก็เลยทำให้เอ่อล้นแล้วก็ ตลิ่งใช่ไหมคะสองฝั่งมันก็เตี้ยอยู่แล้วนะคะคุณพี่ก็อยากที่จะให้มีการขุดลอกอยากให้เพิ่ม คันคลองให้สูงขึ้นใช่ไหมคะอันนี้มั่นใจเหรอคะว่า
ครับครับ
สองอย่างนี้ละมันจะแก้ได้มั่นใจก็จะ
ถ้าถ้าถ้าทำได้ผมว่ามั่นใจครับเพราะคันคลองมันจะสูงเพราะเอาทรายมาเสริมทุกทุกปีเลยถ้ามันล้น
อืม
แต่ที่นี่ผมเขาก่อขึ้นมาเอางบประมาณของ ของอบตมาก่อบล็อกขึ้นเป็นแก้มลิงถ้าอยู่ได้เนี่ย
เจ้า อ๋อ
ตั้งแต่นี้ไป
อบตใจงบ เข้ามาช่วยเนาะทำทำเป็นแก้มลิงเอาน้ำไปเก็บตะพัน แล้วก็เอาเอากระสอบทรายกันไว้
เออเออบ่ให้น้ำมันล้นตลิ่ง
อ๋อ จ้ะนี่อยู่ที่นี่แต่น้อยเลยล่ะ
ผมเกิดตั้งแต่นี่เลย
เลยได้หัน <laughs> เกิดที่นี่เลยหันปัญหา
ครับ
นะเจ้าก็ถือว่า น้ำเป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องชาวบ้านแต่ถ้ามานักลำไปมันก็เดือดร้อนหน้าแล้งบ่มีก็เดือดร้อนแม่นเจ้า
มัน มันสร้างปัญหาหลายอย่างครับเขาตึ๊ดเขาตึ๊ดตรงนี้น้ำเออตรงพุ้นตรงพุ้นต้องเดือดร้อน
เจ้า
ครับเพิ่นก็ว่าเขาช่วยผักเดียว
วันที่สามวันที่สี่ เอาวันที่สี่เนี่ยแกวันวันก่อนมันเละเนี่ย
คงต้องรับการสนับสนุนจากชลประทานในการดำเนินการ
เพื่อรองรับ
ขอขยายแล้วก็ทำประตูระบายน้ำหรือว่าในประเด็นอื่นที่เพิ่มเติมค่ะ ตอนนี้ได้ มีชลประทานนายช่างชลประทานมาดูพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไปตามแนวทางของชลประทานที่จะประสาน แล้วก็อำเภอก็จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการประสานทำหนังสือประสานขอรับการสนับสนุนงบเกี่ยวกับภัยพิบัติต่อไปค่ะ
รองรับปริมาณน้ำท่วม
อืม
ได้เนี่ยนะคือเขียนมาแค่นี้
อืม
คือขยายนะครับคือขยายคือรองรับปริมาณน้ำหลากเนี่ย
อืม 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 เดี๋ยวเพิ่นจะจัดการเองอืม
ได้คือเขียนมาแค่นี้บ่ต้องบ่ต้องเขียนว่าจะเนี้ยแล้วเดี๋ยวตังเฮาจะเนี้ยหมายถึงว่าจะทำแบบและจะทำ
อืม อืม เนาะ ขอเจี๊ยบเนาะ ก็จะ
เออมันกดเหรอ
ไม่ค่อยเพี้ยวไงนายมันก็เลยเป็นปัญหาเสริมกันไปเสริมกันมา
มันมาบีบแล้วก็จะไปเป็นหลังน้อยๆมันไปป่ายพูดมันก็จะไปเป็นวีเหมือนกันนะไปลงพวกอันนี้ผม
ปัญหาไม่มีคันพอน้ำหลากมันก็ไหล
คันน้ำไม่มีมันถ้ามันมีคันมันก็ยกระดับน้ำ
น้ำเหมืองตัวนี้นี่มัน เหมืองสาขาจากประตูน้ำไม่ลงมาข้างนึง
ขุดลอก ขุดลอก ไอ้ไอ้ไอ้ประตูนี่มันเปิดได้กี่มันมีบานมันไหมเนี่ย
นี่เหมือนกันนะ
มีมีครับมี
แต่คอนกรีตนะ
มันแสดงว่าบานมันไม่เปิด
ต้องการนะ
ใช่ใช่
เพราะมันงอ
เขียนเขียนเขียนอันนี้อยากให้มันโตขึ้น
ใช่ใช่มันก็เลยล้น
บานในตัวนี้ใช่ไหม
ขยาย
ใช่ใช่
ขยายตัวเนี้ย
แล้วนี่มันจะไปเสียออกที่ไหนอ่ะตรงนี้
ออก ออกลงน้ำปิงเหมือนกันออกไปทางละเป้าโอ้โหมันคลองยาวอยู่
อ๋อ เจ้า
ลงพุ่นลงที่ไอ้ตาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายตอนนี้เนอะ เจ้า
ก็จริงจริงๆเนื่องจากว่า เหมืองเส้นเนี้ยมันเป็นของชลประทาน
เจ้า
ผมทำหนังสือไปชลประทานหลายเทื่อแล้ว
เจ้า
แต่มันแก้ไขปัญหาไม่ได้เนื่องจากว่าชลประทานอ้างบอกว่า ลำเหมืองเนี่ยเป็นลำเหมืองสมบูรณ์ซึ่งอยู่ในระหว่างฟ้องร้องระหว่างผู้ประกอบการ